ทุกคนตอนนี้ MONEY MHEE เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเริ่มต้น สามสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คำเตือนนะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้เองนะครับ ไม่ได้มีเจตนาในการชักชวนการลงทุนทั้งสิ้นเลยทุกคนนะครับ ผู้ลงทุนทุกคนนะครับ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนในทุกๆ ครั้งนะครับ ทุกคนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับ วันนี้นะครับเราก็พาทุกท่านนะครับกลับมาอยู่ในตัวของซีรีส์การเก็บหุ้นไทยของผมแล้วนะครับ ในประจำเดือนของกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อนๆนะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับที่อาจจะทำแบบช้าไปหน่อยละกัน เพราะว่าจริงๆผมมีตัวเครื่องมือตัวหนึ่งอะที่เพิ่งเข้ามาไม่นาน แล้วผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะลองแบบลองเล่นลองเลือกดูจากตัวเนี้ย แล้วผมก็ตกผลึกแล้วว่ามันมันสามารถช่วยผมได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ผมจะมา แชร์ตัวนี้ให้เพื่อนๆลองดูด้วยนะครับ ว่ากับเพื่อนๆเนี่ยมันจะช่วยได้หรือเปล่านะ แต่ผมมองว่าฟังก์ชันเขาค่อนข้างเยอะเลยก็คือตัวของตัว investing ทุกคนนะครับ ก็มีทั้งตัวของฟรีนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Pro ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็น Pro อยู่นะครับก็อาจจะมีแบบ ฟังก์ชันบางอย่างที่เห็นเยอะขึ้น เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูเบื้องต้นแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ก็อัปเดต Port ดูไว้นะครับ ตอนนี้คือผมลบอยู่นะครับประมาณลบ สี่จุดสี่หก เพื่อนๆนะครับ ก็คือเทียบจากเดือนก่อนลบอยู่ เก้า มั้งใช่ไหมเก้าหรือแปดเนี่ยแหละถือว่าเยอะนะฮะ แต่ก็ตอนนี้นะครับด้วยความที่หุ้นไทยบางตัวก็เริ่มปรับขึ้นมาแล้วนะครับทำให้ตัวของผมเองก็ขาดทุนแบบน้อยลงนะ ก็เดี๋ยวเรา follow กันต่อไปแล้วกันทุกคนนะครับว่าจะยังไงกันดีนะฮะทุกคนนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดต Port กันเบื้องต้นดีกว่านะครับทุกคนมาดูด้วยกันครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Port เบื้องต้นของผมนะครับก็คือเรียกว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าจะมีการ เอ็กซ์ ดี เพิ่มมาตัวหนึ่งเพื่อนๆนะครับก็เดี๋ยวเริ่มจากซ้ายบนเหมือนเดิมทุกคนนะครับตัวของ ไอ ซี ที ก็คือ เอ เอส Advance ยังถืออยู่เหมือนเดิมแล้วก็ไม่ปล่อยอยู่แล้วนี่คือเรียกว่ากอดแน่นๆอยู่แล้วนะครับต่อมาตัวของ Property นะครับก็ยัง ครองอยู่ สี่ ตัวนะครับ ตัวของ Origin Land House Q House แล้วก็ Asian Property นะครับ แต่ว่าตัวของ Origin เนี่ยผมค่อนข้างติดตามอย่างใกล้ชิดหน่อยแล้วกันเพื่อนนะครับ ต่อมาตัวของ Health นะครับ หรือว่าตัวของสุขภาพแล้วกันก็ยังถือตัวของ อาร์ เจ เอช อยู่นะครับ ตัวของพลังงานนะครับเป็น สาม พี่น้องนะครับของปตททุกคนนะจะมีตัวของปตทพี่ใหญ่นะครับ แล้วก็มีตัวของ โอ อาร์ หรือ <laughs> โอกาสนะครับ ก็และสุดท้ายนะครับก็จะมีตัวของพี่เทพนะครับปตทสผหรือ อี พี ทุกคนนะครับ ก็เรียกว่ายัง ถืออยู่นะครับ กลุ่มต่อมานะครับเป็นกลุ่มไซล่าทุกคนเป็นกลุ่มที่ผมบอกว่าผมรักที่สุดเลยนะ แต่ว่าราคานะครับไม่ลงมาให้ซื้อเท่าไหร่ ผมก็เรียกว่าไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยกับกลุ่มตัวแบงก์แล้วก็ไฟแนนซ์ทุกคนนะครับ จะมีตัวของ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ Tisco นะครับ ตัวของ เค ที บี แล้วก็ เค ที ซี กรุงไทยบัตรนะครับ ก็เรียกว่า เป็นสี่ตัวที่ชอบหมดเลยนะแต่ว่าในราคาตอนนี้ผมมองว่าผมยังไม่อยากซื้อละกันนะคะยังไม่อยากถึงเวลาจะซื้อเท่าไหร่แล้วกันเดี๋ยววันนี้ผมมี indicator ให้ดูด้วยว่าทำไมผมถึงยังไม่เลือกซื้อด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับตัวของกลุ่มทั่วไปทุกคนจะเป็นกลุ่ม commerce นะครับกลุ่ม food กลุ่ม paper หรือกลุ่มอื่นๆนะครับก็จะมีตัวของ เอ็ม เค นะครับหรือหุ้น M นะแล้วก็จะมีตัวของ ยู ที พี หรือ United Paper นะครับต่อมาตัวของ Home Pro นะครับเรียกว่าค้าปลีกที่เป็นแบบเอ่อสายบ้านใช่ไหมนะฮะแล้วต่อมาตัวของ วา Group หรือหุ้นวาทุกคนเป็นเอ่อสังหาเกี่ยวกับนิคมอุตสาหกรรมนะเพื่อนๆนะแล้วก็มีตัวของโอสถสภาเครื่องดื่มแล้วตัวของคอมเซเว่นนะครับเรียกว่าหลังจากเปิดตัว iPhone สิบเจ็ด ไปก็ มีการปรับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแล้วกันทุกคนนะครับมาเดี๋ยวนี้เรามาดูกันเพื่อนๆนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแผน ดี ซี เอ ของผมเพื่อนๆนะครับก็เรียกว่าคงที่เหมือนเดิมเดือนละ สามพัน บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีปันผลนะครับผมจะใส่ปันผลในทุกครั้งเลยที่ได้มาคือผมจะไม่เอาเงินมาใช้เลยนะผมจะ reinvest ไปเรื่อยนะครับก็ที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านผมได้ปันผลประมาณเกือบ สี่พัน นะทุกคนเกือบ สี่พัน เลยนะครับก็เรียกว่าตอนนี้ผมขออนุญาตกระจายลงของเดือนเก้าเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวของเดือนสิบเนี่ยอีก หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกันเรียกว่าค่อยๆกระจายลงแล้วกันทุกคนก็เรียกว่าแผนยังประมาณนี้อยู่นะครับ สามพัน บวกกับปันผลก็คือ add เพิ่มเข้าไปนะครับ ต่อมาเดี๋ยวตัวหุ้นนะครับเรียกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆอ่ะหุ้นผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะตอนนี้ผมกำลังเรียกว่ามีออเดอร์ในการซื้ออยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อนะเดี๋ยวผมจะ พาไปดูแล้วกันนะครับว่าผมจะเลือกซื้อจากอะไรตอนนี้ทุกคนนะก็ พอร์ตเบื้องต้นโดยรวมก็คือเรียกว่าเหมือนเดิมแหละจำนวนหุ้นนะครับแต่ว่าตัวราคามีเปลี่ยนเห็นป่ะทุกคนตัวของ Asian Property นะครับจาก เจ็ดจุดสามห้า นะครับขึ้นมาอยู่ที่ แปดจุดหก นะครับเรียกว่า ขึ้นมาเยอะมากๆนะนะครับเทียบจากที่ผ่านมาก็ถือว่า ผมก็มองว่าผมก็คงซื้อไม่ทันแล้วแหละนะครับเรียกว่าเดี๋ยวเราดูกันต่อไปแล้วกันเพื่อนๆนะครับต่อมาตัวของ คอมเซเว่น อย่างที่บอกไปนะครับเพราะพอเปิดตัวตัว iPhone สิบเจ็ด เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีกระแสขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยเป็นคนที่จำหน่ายพวกแบบ Apple โดยตรงอยู่แล้วเป็นผู้แทนจำหน่ายทุกคนนะก็คือพอมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับ รุ่นใหม่อะไรเงี้ยทีหนึ่งอ่ะเขาค่อนข้างที่จะได้รับผลบวกค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับก็ขึ้นมาไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับแต่ว่าตัวของ Home Pro เนี่ยเป็นตัวที่ผมก็ยัง ยังแปลกใจนิดหน่อยนะเพราะว่าต่อให้ตัวของหุ้นเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นก็จริงนะดัชนีแล้วกันนะก็เรียกว่าตัวของราคาหุ้นของ Home Pro มันไม่ได้แบบสะท้อนขึ้นมานะก็เดี๋ยวต้องไปดูกันแล้วกันทุกคนนะครับต่อมาตัวของ เค ที บี ก็เรียกว่า คงที่บวกขึ้นเล็กน้อยนะครับจากเดิม ยี่สิบสี่จุดหก กลายเป็น ยี่สิบห้าจุดสองห้า ก็ธรรมดาแข็งปกติเลยนะครับต่อมาตัวของ เค ที ซี นะครับจาก ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า ขึ้นเป็น สามสิบเอ็ด ก็คือโอ้โห ธรรมดาทุกคนนะครับเรียกว่าเป็นตัวที่ ร้อนแรงนะผมมองว่าก็ใครที่เก็บมาเดือนกว่าก็เรียกว่ากำไรเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับ ต่อมาตัวของ Land House นะครับถึงแม้จะขาดทุนอยู่แต่ว่าบวกมาเยอะอยู่นะจาก สามจุดเก้า ขึ้นมา สี่จุดสองแปด ถือว่าไม่แย่นะก็คือเรียกว่าด้วยความที่ช่วงนี้เองก็เริ่มที่จะกลับมาแล้วแหละนะครับเริ่มที่จะกลับมาแล้วแต่ว่าตัวของกำไรต้องยอมรับว่าเขาอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าเดิมเนอะนะครับเทียบกับแต่ก่อนนะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเลยเรียกว่า มองข้ามไม่ได้จริงๆเพื่อนกับหุ้นตัว M หรือ เอ็ม เค นะครับจากเดิม ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะครับ ขึ้นมา สามสิบสามจุดห้า ทุกคน นะครับบวกมาแบบ ทะลุหลอดอ่ะจริงๆใครที่ถือไว้เรียกว่า รับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับผมก็ยังถืออยู่นะทุกคนแล้วผมก็ยังชื่นชอบธุรกิจเขาอยู่ในตอนนี้นะครับต่อมาตัวของ โอ อาร์ นะครับก็ สิบสามจุดสาม ขึ้นเป็น สิบสี่จุดหนึ่ง ก็ปรับมาตามตลาดแหละไม่ได้มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมต่อมาตัว Origin นะครับจาก สองจุดหนึ่งแปด เป็น สองจุดหก นะครับก็คือจริงๆถือว่าขึ้นมาแบบ สี่สิบ ตังค์ได้เลยนะก็ถือว่าไม่น้อยนะครับตัวของโอสถสภานะครับก็เรียกว่ายังทรงๆเนอะเรียกว่าทรงมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจาก สิบหกจุดสี่ เป็น สิบหกจุดเก้า นะครับก็ต้องดูกันต่อไปเพื่อราคาไม่ค่อยสะท้อนเท่าไหร่นะครับตัวของปตท.พี่ใหญ่นะครับจาก สามสิบเอ็ด ขึ้นมา สามสิบสอง ก็ธรรมดาคือปตท.เนี่ยเขาค่อนข้าง วิ่งในกรอบแคบๆอยู่แล้วอ่ะมันจะมีกรอบบังคับเขาอยู่เขาจะอาจจะวิ่งไม่ได้แบบหวือหวามากนะครับต่อมาตัวของพี่เทพนะครับพี่เทพก็ จากหนึ่งร้อยสิบสองบาทเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่ก็ถือว่าเป็นกรอบแคบๆอยู่นะครับยังไม่ได้แบบ หวือหวาขึ้นมาเท่าไหร่นะครับตัวของ Q House ก็ถือว่ายังทรงๆอยู่นะฮะตัว อาร์ เจ เอช นะครับเรียกว่ายังคงที่แล้วกันเนอะสิบสามกว่าก็ยังสิบสามกว่าเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยนะครับต่อมาตัว เอส ซี บี นะครับก็ คงที่เหมือนกันแต่ว่าเป็นคงที่ที่ค่อนข้างสูงนะจาก ยี่สิบแปดจุดห้า หรือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับก็เขามีการปันผลมาอีกรอบหนึ่งนะทำให้ตัวของราคาก็ ลงมานิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับตัวมาตัวของ Tisco นะครับ Tisco นี่ก็ แข็งมากแล้วกันเนอะแล้วยิ่งช่วงนี้มีข่าวเรียกว่ามีเซียนหุ้นไปเริ่มถือเยอะขึ้นนะ Tisco ทำให้ตัวของราคาผม เชื่อว่าแข็งอีกนานนะครับเรียกว่าไม่ใช่ลงเร็วนี้แน่ๆนะฮะ แล้วก็ต่อมาเป็นลูกรักผมเลยนะ ยู ที พี เรียกว่าราคาก็ยังแบบ ต่ำเตี้ยเล่ดินอยู่นะฮะแต่ก็ยังยังถือกันต่อไปทุกคนนะฮะ สุดท้ายตัวของวานะครับก็ยังทรงๆอยู่นะฮะจากที่ผ่านมาก็ถือว่า มีความกดดันจากเรื่องข่าวค่อนข้างเยอะแล้วกันวาแต่ก็เริ่มกลับมาได้แล้วแหละแล้วก็คิดว่า จะขยับในกรอบแคบๆนี้ไปสักพักใหญ่เลยแหละประมาณสักสาม สามบาทกว่าๆนี่แหละนะครับส่วนตัวภาพรวมของหุ้นนะครับเรียกว่ากลุ่ม sector ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อเพิ่มนะเรียกว่าผมยังออเดอร์อยู่ในตอนนี้นะครับก็ยังเป็น ไอ ซี ที Property Commerce Energy Paper แล้วก็ Finance Bank Food แล้วก็อื่นๆอยู่ประมาณนี้นะครับสัดส่วนก็อาจจะวิ่งตามราคาหุ้นแหละแต่ว่าไม่ได้มีการปรับเยอะแยะมากมายนะครับส่วนตัวอันดับหุ้นนะครับเรียกว่ายังเหมือนเดิมเลยมั้งนะครับตัว Advance แล้วก็ Land House ยู ดี พี เค ดี ซี Home Pro คอม เซเว่น พี ที พี แล้วก็ Tisco ก็เหมือนเดิมทุกคนไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับเรียกว่าลำดับเหมือนเดิมเลยแต่ว่าสัดส่วนมีการเปลี่ยนบ้างนะครับตามกับตัวหุ้นที่มันมีการปรับเพิ่มขึ้นลดลงเป็นธรรมดานะครับแล้วก็อันนี้โอเคเพื่อนๆนะครับเรียกว่าผมพอที่จะรวบรวมข้อมูลปันผลของผมแล้วว่าผมได้เท่าไหร่บ้างทุกคนนะครับก็ตอนนี้อันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือต้องยกเป็นของตัว Advance เพื่อนๆนะครับเรียกว่าปันผลแบบ จังหนับทุกคนประมาณ สี่พันสี่ร้อย ทุกคนแล้วก็มีสองรอบเนี่ยก็ต้นปีผมได้ประมาณ สองพันสามร้อย เนอะแล้วก็ครึ่งปีหลังอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าสิบ บาทก็ถือว่าเยอะนะ สี่พัน กว่านะครับต่อมาตามด้วย Land House นะครับ Land House ก็ครึ่งปีแรกผมได้ประมาณสัก สองพันสามร้อย แล้วทุกคนนะก็คือเดี๋ยวรอครึ่งปีหลังอีกว่าประกาศเท่าไหร่นะแต่เชื่อว่าก็อาจจะแพ้ ตัวของ Advance แล้วนะคือปันผลอาจจะแบบสู้ไม่ไหวแล้วนะครับต่อมาตัวของลูกรักนะครับลูกรักผม ยู ดี พี นะครับก็มีปันปันผลมาสองรอบแล้วนะฮะก็คือมีเจ็ดร้อยยี่สิบกับแปดร้อยสิบ บาทก็เป็นเสร็จรวมที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับต่อมาตัวของพี่เทพนะครับเรียกว่าครึ่งปีแรกได้มาที่ห้าร้อยสิบสามบาทนะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยสิบนะเบ็ดเสร็จโดยประมาณเก้าร้อยกว่าบาทปันผลถือว่าไม่แย่เลยนะครับต่อมาตัวของทิสโก้นะครับทิสโก้ก็ ธรรมดาในครึ่งปีแรกอาจจะเยอะหน่อยประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังอยู่น้อยหน่อยประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยดูก่อนนะสองร้อยบาทนะครับก็ถือว่าไม่เยอะมากมายแต่ก็ถือว่าใน rate ที่ผมถือเนี่ยถือว่าใช้ได้เหมือนเดิมก็คือเรียกว่ายังเก่งเรื่องการปันผลที่มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับต่อมาตัวของ Home Pro นะ Home Pro ก็ปันผลมาสองรอบแล้วนะครับก็คือครึ่งปีแรกสองร้อยเจ็ดสิบบาทที่ผมถือนะแล้วก็ครึ่งปีหลังอยู่ที่สามร้อยสี่บาทเป็นทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับต่อมาพี่ใหญ่ของปตทนะครับก็ปันผลครึ่งปีแรกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยหกสิบบาทนะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบรวมเป็นสี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับก็โอเคแล้วกันเรียกว่าไล่เลี่ยกันมาทุกคนนะครับต่อมาตัวของ เอ พี Asian Property ทุกคนนะครับก็ปันผลแค่รอบเดียวต่อปีนะคืออยู่ที่สามร้อยหกสิบบาทนะครับก็เดี๋ยวลุ้นอีกทีนึงปีหน้านะครับว่าจะประกาศจ่ายเท่าไหร่เนอะนะครับต่อมาตัวของ คอมเซเว่น นะครับตอนนี้ก็ยังมีแค่ครึ่งปีแรกเนอะนะฮะก็คือสามร้อยสิบสี่บาทแล้วก็ตัวของ เค ดี บี เค ดี บี นี่เขาปันผลแค่หนึ่งรอบต่อปีอยู่แล้วอยู่ที่สามร้อยเก้าบาทที่ผมได้มานะครับก็เดี๋ยวรอดูปีหน้าต่อไปทุกคนนะครับ ต่อมาตัวของน้องเล็กนะครับตัวของ Q House เพื่อนๆนะครับก็มีสองรอบแล้วนะนะครับรอบที่หนึ่งอยู่ที่สองร้อยแปดบาทแล้วก็รอบสองที่ห้าสิบสองบาทนะครับไปเสร็จอยู่ที่ สองร้อยหกสิบบาทนะครับ ต่อมาโอสถสภานะครับก็ปันผลมาแล้วสองงวดนะครับก็คืองวดครึ่งปีอยู่ที่เก้าสิบบาทแล้วก็ครึ่งปีหลังอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเป็นสองร้อยสิบบาท นะครับ ตัวของ อาร์ เจ เอช นะครับจริงๆปันผลบ่อยนะแต่ว่าผมเพิ่งถือได้ไม่นานทุกคนตอนนี้ปันผลมาสองรอบเนอะก็รอบแรกที่หกสิบบาทรอบสองที่หนึ่งร้อยบาทก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับต่อมาตัวของ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับหรือ เอส ซี บี ก็ปันผลรอบแรกเก้าสิบเนอะผมได้มาแล้วก็รอบสอง ยี่สิบสองบาทก็เป็นเสร็จเป็นหนึ่งร้อยสิบกว่าบาทนะครับต่อมาตัวของหุ้น M เอ็ม เค ก็ปันผลมารอบหนึ่งรอบผมได้แค่รอบครึ่งปีหลังเนอะก็ได้ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับสุดท้ายตัวของน้องวานะครับก็ปันผลมาที่ครึ่งปีแรกแล้วที่เก้าสิบเก้าบาทก็ ข้อมูลปันผลประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครที่อยากให้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของเงินต้นผมเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำแยกแล้วกันถ้าเกิดว่าต้องการนะไม่รู้ต้องการดูหรือเปล่าทุกคนนะครับก็จากเป้าหมายนะครับที่ผมกำหนดไว้ว่าปีนี้ผมต้องการปันผลอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทใช่ไหมเพื่อนๆก็ในตอนนี้นะครับที่ผ่านมาที่ผมเก็บข้อมูลเนี่ยปันผลของผมนะครับอยู่มาสัก หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทแล้วแต่ว่าเป็นส่วนที่ยังไม่ได้หักภาษีนะนะครับก็ถือว่า น่าจะเข้าเป้านะเพราะว่าผมยังรอตัวแลนด์เฮาอยู่นะครับเชื่อว่าถ้าเกิดว่าแลนด์มาเนี่ยผมก็น่าจะเข้าเป้าในปีนี้อยู่เพื่อนๆนะครับอ่ะโอเคเรียกว่าวันนี้ก็ เล่ามาทั้งหมดแล้วนะครับแต่ผมจะพาไปดูเครื่องมือตัวนึงที่ผม เริ่มใช้งานแล้วกันทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนะก็คือตัวของ Investing ทุกคนนะครับมาดูด้วยครับ โอเคครับทุกคนผมพาทุกคนมาอยู่ในเว็บตัวของ Investing นะทุกคนก็คือเขาจะเป็นเว็บแบบ รวบรวมข้อมูลการลงทุนจริงๆของทั้งโลกเลยนะคือแต่ว่าผมตอนนี้ผมใช้ฟีเจอร์เขาก็คือหุ้นไทยกับหุ้นอเมริกาเดี๋ยวผมขอพาดูหุ้นไทยก่อนแล้วกันทุกคนนะครับก็คือตัวของฟังก์ชันเขาเนี่ยมันจะมีเรื่องของแบบข่าวสารด้วยนะในตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดตอนนี้ผมเป็นเวอร์ชัน Pro ใช่ไหมเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครเป็นฟรีก็จะมีแบบ pop-up เด้งหน่อยแล้วกันทุกคนแต่ว่าฟรีมันใช้ได้นะไม่ใช่ใช้ไม่ได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าฟังก์ชันแค่ไม่เท่าเฉยๆทุกคนนะครับก็ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะเพื่อนๆจากขวาบนนี้นะครับก็คือผมเปลี่ยนเป็นไทยก่อนแล้วกันเรียกว่า มันจะได้ง่ายเนอะแล้วก็ <laughs> ได้คุยกันได้ง่ายหน่อย โอเคทุกคนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับก็เรียกว่าเนี่ยเห็นป่ะทุกคนก็จะมีแบบ ข่าวสารของแบบทั้งแบบทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยดอลลาร์อ่อนค่าช่วงผันผวนต่ำเอ่อยูโรแข็งค่าเล็กน้อยคือถ้าเกิดใครเป็นสายเทรดและติดตามเทคนิคเนี่ยผมว่าข่าวบางทีมันจำเป็นไงก็คือเรียกว่าทุกท่านสามารถมาอ่านข่าวในนี้ได้เลยนะครับถือว่าครอบคลุมมากๆนะฮะแล้วก็เขาจะมีตัวดัชนีโลกให้ดูนะเห็นปะมีตัวของเซ็ตนะครับมีดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ ตัวของ Russell อะไรพวกนี้ก็คือเรียกว่าผมเชื่อว่าครบนะค่อนข้างครบเลยนะครับแล้วก็สามารถทำตัว watchlist ได้ด้วยนะแล้วก็จะมีตัวข้อมูลเบื้องต้นด้วยนี่คือเป็นตัวของโปรทุกคน <laughs> นี่ทุกคนไม่เห็นนี้นะแต่ผมจะเห็นทุกคนผมจะเห็นนะแต่ว่าทุกคนไม่เห็นนะนะก็จะเป็นแบบ watchlist เบื้องต้นนะครับก็คือสมมติว่าผมใช้ฟรีใช่ไหมอย่างฟรีเนี่ยคือฟังก์ชันประมาณนี้ นะครับก็คืออย่างผมเนี่ยมีการแบบ add ตัวของหุ้นของผมเนี่ยที่ผมถืออยู่ทุกคนเป็น watchlist ใช่ป่ะผมก็จะเห็นประมาณนี้แหละเนี่ยประมาณนี้แบบเออแบบเรื่องของราคาเปิดปิดนะฮะเปลี่ยนแปลงปริมาณซื้อขายเวลาปัจจุบันอะไรเงี้ยเห็นป่ะแล้วก็จะมีแบบ ปัจจัยพื้นฐานที่ผมพออยู่แล้วก็จะมีแต่ตัวของ พี อี เท่าไหร่ปันผลเป็นไงผลตอบแทนเอ่อสามเดือนรายรับมูลค่าตลาดอะไรคือแบบมันดูได้เบื้องต้นนั้นเนี่ยเขาจะมีเบื้องต้นผมบอกไปสิบห้าทีให้ขายทันที <laughs> คือเป็นสายอันนี้เป็นสายเทรดนะครับเป็นสายเทรดเขาจะบอกว่าแบบประมาณเนี้ยแต่ว่าเราไม่รู้ละเอียดเพิ่มเติมไหมนะคือเขาจะบอกแค่นี้ว่าให้ถือไว้หลายชั่วโมงซื้อทันทีสิบห้าทีคืออันนี้ตัวของฟังก์ชันตรงนี้เองอ่ะมันอาจจะน้อยคือด้วยความที่ฟังก์ชันเราอาจจะเป็นฟังก์ชันฟรีอ่ะมันอาจจะเห็นแค่ไอเดียแบบเบื้องต้นในการเทรดนะครับอาจจะเห็นไม่ทั้งหมดเนอะ แล้วก็ผลการดำเนินงานก็จะมีให้ดูมาตัวของรายวันนะครับหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนว่าตัวของหุ้นเนี่ยมีการปรับขึ้นมากน้อยแค่ไหนเขาจะเห็นว่าอย่างอย่างถ้าเกิดใครถือต้นปีเนี่ยก็บวกอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดใครถือหนึ่งปีลบอยู่นะครับลบสิบสามตัวของ เอ พี เนอะแล้วคอมเซเว่นเนี่ยก็ถ้าเกิดเป็นรายสัปดาห์บวกรายเดือนบวกนะครับตั้งแต่ต้นปีบวกแต่ถ้าเกิดว่าสามปีเนี่ยอาจจะติดลบอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ เห็นปะคือเรียกว่าเป็นข้อมูลย้อนหลังในอดีตแล้วกัน นะครับแล้วก็จะมีตัวของข้อมูลแท่งเทียนเบื้องต้นด้วยนะครับเขาก็จะบอกว่า ตอนนี้ pattern ทำยังไงอยู่เห็นปะอย่างตัวของ Home Pro ก็ได้ Home Pro ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเทรดนะครับราย week เนี่ยเขามันเกิดตัวของ T side down เนอะก็คือเรียกว่าเป็นขาลงนะคือเป็นการบอกเบื้องต้นว่ามันเกิดแบบสัญญาณทางเทคนิคแบบนี้ในกราฟ week เนอะ แล้วอย่างสมมุติตัวเดียวกันแล้วกันเพื่อนถ้าเกิดว่ามาดูตรงนี้แล้วกันนะ Home Pro ที่เป็นรายแบบ ห้าชั่วโมงใช่ไหมมันเกิดสัญญาณเนี่ย bullish นะครับแล้วก็จะมีตัว baby bullish เนอะก็เรียกว่าเป็นสัญญาณขาขึ้นถ้าเกิดใครเทรดเป็นรายห้าชั่วโมงก็จะต้องเป็นการเทรดแบบเรียกว่าเป็นแบบช่วงขึ้นอยู่นะช่วงนี้แต่ถ้าเกิดใครเทรด week เป็นขาลงก็คือเรียกว่าเราอาจจะกำหนดกรอบเวลาได้แบบ ไม่ได้ขนาดแบบไม่ได้ละเอียดมากเนอะก็คือเรียกว่าเป็นการดูเบื้องต้นแล้วกันไอ้เป็นฟังก์ชันฟรีที่เราแบบ เราทำได้เนี่ยก็ดูเบื้องเนี่ยคือกำหนด watch list นะครับแล้วก็ดูเบื้องต้นปริมาณการซื้อขายเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็ไม่เยอะเนอะแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเป็นเป็นโปรเนอะ สิ่งที่เจ็ดเพิ่มเติมคืออันนี้เพื่อนๆนะครับอันนี้เป็นตัวหน้าตาของ Investing Pro เพื่อนจริงๆเขามีเยอะมากนะมีไอเดียลงทุนนะแต่วันนี้ผมขออนุญาตพาดูแค่ watch list ก่อนละกันอย่างผมเนี่ย เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมเลือกจากอะไรใช่ปะคือเรียกว่าผมทำการ add หุ้นผมหมดแล้วในนี้ผม add หมดแล้วนะผมถืออะไรบ้างนะครับและทีเนี้ย เขาจะมีการเอ่อรวบรวมข้อมูลทั้งโลกเลยนะทุกคนเรียกว่าทั้งหมดเลยอะ มันจะเป็นเรื่องของราคาเรียกว่า fair value เนอะหรือว่าเป็นราคาที่แบบว่าเป็นราคาที่มันควรจะเป็นเนอะ โดยมีสองมีสองเรียกว่ามีสองอะไรวะสองพารามิเตอร์แล้วกันที่เลือกก็คือหนึ่งก็คือตัวของ Investing Pro เนี่ย เขาจะทำการคำนวณของเขาเองเบื้องต้นนะว่าแบบดูจากแบบมูลค่าบริษัท การทำกำไรนะครับดูของกระแสเงินสดดูหนี้สินทั้งหมดอ่ะเขาจะทำการเป็นแบบ ทำการแบบ คำนวณมูลค่าแท้จริงของบริษัทนี้ขึ้นมานะทุกคนก็เรียกว่ามูลค่าเนี่ยยุติธรรมอันนี้คือเรียกว่าเป็น fair value แล้วกัน โดยคำนวณสองแบบนะหนึ่งก็คือตัวของโปรแกรม Investing Pro เนี่ยคำนวณเองเนอะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์ตามแบบบล.ต่างๆว่าแบบ ให้มุมมองความเห็นว่ามันควรเป็นเท่าไหร่ใช่ปะซึ่งที่ผมทำนะครับผมจะเอาตัวของราคา fair value ของ Investing Pro อะมาแอบ merge เนอะเรียกว่าแอบควบรวมกับราคาที่นักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยมองแล้วกันว่าถ้าเกิดตัวไหนที่มันดูเป็นในทิศทางเดียวกันอะผมจะเป็นตัวที่ผมแบบเลือกในเดือนนี้แล้วกันนะครับอย่างเช่นตัวไล่ก่อนแล้วกันนะครับเริ่มจากราคา upside ที่ดีสุดแล้วกันทุกคนนะครับก็ จะเป็นประมาณนี้เพื่อนเห็นปะก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไล่ดูแล้วเนี่ยตัวของข้อมูลเนอะที่ Investing Pro อ่ะเขาบอกว่าตัวราคาหุ้นเนี่ยมันควรจะมี upside มากกว่านี้ว่าราคาตอนนี้เราเทรดอยู่ต่ำกว่ามูลค่าความเป็นจริงนะอย่างเช่นตัวของ ยู ดี พี United Paper นี่ผมเห็นด้วยนะจริงๆผมเห็นด้วยในความส่วนตัวผมมองว่าบริษัทเองอ่ะหนี้สินต่ำนะ ยู ดี พี อ่ะหนี้สินต่ำ <laughs> เป็นการวิเคราะห์แหละนะครับก็โอเคไม่เรียกว่าเป็นส่วนบุคคลแล้วกันทุกคนคือผมมองว่า ยู ดี พี เนี่ยมันเป็นตัวที่หนี้สินไม่เยอะเนอะ การทำกำไรถึงแม้ว่าจะลดลงแต่ก็ยังทำได้ดีอยู่นะไม่ได้แย่เลยนะผมมองว่า upside เนี่ยมันมันค่อนข้างแบบสมเหตุสมผลเนอะต่อมาตัวของ อาร์ เจ เอช แล้วกันนี่ผมก็เห็นด้วยนะแต่ว่าพอถ้าเกิดว่าในแง่ของนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์เขามองว่า upside จำกัดเห็นปะคือมันขัดแย้งกันนะ คือตัวของ Investing Pro เนี่ยเขาอาจจะมองจากแบบว่าภาพรวมของ Data ที่เขามีเนี่ยเขามองว่ามันมี upside สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ว่าในตลาดเนี่ยมองว่า upside มันจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะขัดแย้งกันเนอะ เราต้องมานั่งดูอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดดูอย่างตัวของปตท อี พี นะหรือตัวของสผถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูนะว่าตัวของ Investing Pro เนี่ยที่เขาคำนวณเบื้องต้นนะครับเขามองว่า upside มันมีอยู่ที่มัน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนอะแล้วก็ นักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยก็มองว่ามันจะมี upside อยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเรียกว่าอย่างหุ้นตัวเนี้ย ทิศทางอ่ะมองคล้ายๆกันมองว่าตัวของราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ยมัน มัน under value อ่ะ ก็คือเรียกว่ามันต่ำกว่ามูลค่าที่มันควรจะเป็นจริงๆเนอะหรืออย่างเช่นโอสถสภาก็ได้โอสถสภาเนี่ย ตัวของ Investing Pro เนี่ยเขามองว่ามันควรมี upside อยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็ตัวของนักอ่าเรียกว่านักวิเคราะห์ตลาดเนี่ย เขาก็มองว่ามันมี upside อยู่ที่ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรียกว่าเห็นไหมสองเรียกว่าสองเรียกว่าสองค่ายอ่ะมองเหมือนกันนะมองเหมือนกันว่าหุ้นตัวเนี้ยมัน มันต่ำกว่า value ที่ควรจะเป็น นะครับหรือตัว โอ อาร์ เนี่ยตัว โอ อาร์ เขาไม่มีข้อมูลของนักวิเคราะห์ธรรมดาเนอะก็มองว่ามี upside อยู่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมแบบว่า ลูกเป็นลูกรักนะแต่ผมมองว่ามันขัดแย้งกันสูงเหมือนกันก็คือตัวของ M ทุกคนเห็นปะตัวของ เอ็ม เค เนี่ย ตัวของ Investing Pro เนี่ยเขา มองโดยรวมแล้วกันเพื่อนเขามองว่า ตัว upside เนี่ยมีถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคือ upside สูงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองในแง่ของนักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยเขามองว่ามัน มันขึ้นมาเยอะมากแล้วอะ เขามองว่ากรอบมันจำกัด เขามองว่ามันน่าจะเป็นขาลงโมขาขึ้นเห็นป่ะคืออันนี้มันคือการแบบ ขัดแย้งกันแล้วนะคือเรียกว่าอย่างผมเนี่ยที่ผมเลือกในเดือนนี้นะผมจะเลือกในกลุ่มบนหมดเลยทุกคนเนี่ย ยู ดี พี ปตท.สผ.หรือว่าเป็นตัว O โอสถสภาพวกเนี้ยคือผมจะอาจจะเป็นกลุ่มเนี้ยในการเลือกนะครับหรือว่า จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าประมาณเนี้ยคือเรียกว่าอาจจะเป็นแบบ มี upside อยู่แต่ upside จำกัดละกันอย่างเช่นตัว เค ดี ซี เนี่ยเขาก็มองว่าแบบตัว Investing Pro อ่ะ upside คือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สูงมากนะครับแต่ว่าตัวของ upside ของนักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าประมาณแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคือแบบเรียกว่าอาจจะเป็นแบบมีกรอบที่จำกัดอยู่นะก็เรียกว่าการ การดูของ Investing Pro เนี่ยกับตัวของนักวิเคราะห์ตลาดอาจจะต่างกันนะแต่ว่าเราจะเห็นบางตัวที่มันมีความสอดคล้องกันเนอะทุกคนแล้วก็จะมีข้างหลังให้ดูเพิ่มเติมด้วยจริงๆมันมีเยอะมากนะแต่ผมว่าวันนี้ผมอาจจะพูดไม่หมดหรอกผมขอพูดคร่าวๆที่ผมดูในเดือนนี้แล้วกันทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับอย่างตัวนี้ผมสามารถไปดูได้ด้วยนะอย่างเช่นสมมติผมกดเข้าไปที่ ยู ดี พี อย่างตัวนี้ผมเล็ง ยู ดี พี ไว้ว่าผมจะซื้อนะครับก็ถ้าเกิดทุกคนเป็นโปรนะเป็นโปรแล้วใช่ไหมทุกคนเข้ามาเนี่ยทุกคนจะเจอนี่เลยก็คือเรื่องของ ข่าวเนี่ย จะสังเกตเลยว่าเนี่ยมันมีข่าวดีก็คือหนึ่งก็คือการเทรดมูลค่าต่ำกว่าของกำไรใช่ป่ะอันนี้คือเป็นข่าวดีนะเรียกเป็นโซน bullish เนาะสีสีเขียวแล้วก็ต่อมานะผลตอบแทนนะครับสูงของผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็จะมีเงินสดมากกว่าหนี้สินในงบดุลด้วยก็คือเรียกว่ามันเป็นข่าวเชิงบวกของหุ้นตัวนี้นะว่ามีอะไรบ้างคือถ้าเกิดทุกคนมองดูในสี่ข่าวเนี่ยเป็นข่าวดีหมดเลยเนาะ แล้วต่อมานะครับสุขภาพการเงินก็คือเรียกว่าเขามีการแบ่งเป็นสี่เกรดแล้วกันหนึ่งถึงห้าทุกคนนะครับตัวของ ยู ดี พี อยู่ที่เกรดสี่เลยนะก็คือเรื่องของการทำกำไรเนี่ยเกรดสี่คือจริงๆถ้าเกิดทุกคนอยากคลิกไปดูดูได้นะว่าเขาดูจากอะไรเห็นปะเนี่ยการทำกำไรเนี่ยเขาดูจากอะไรดูจากเนี่ยเห็นปะเนี่ยมูลค่าการตอบแทนอัตราส่วน อี บี ไอ ที ดี เอ อะไรพวกนี้คือเรียกว่ามันมีที่มาที่ไปนะว่าเขาดูจากอะไรเพื่อนๆนะครับก็คือเรียกว่าโดยรวมเนี่ยอยู่ที่สี่แต้มแล้วกันแต่ว่าการเติบโตเนี่ยอยู่ที่สองนะก็คือเขามองการเติบโตอาจจะแบบจำกัดหรือช้าเนอะหรือโมเมนตัมราคาก็ช่วงนี้คือด้วยเทคนิคเองอ่ะมันไม่ค่อยดีเพื่อนๆแต่ว่ากระแสเงินสดบริษัทนี้ดีนะครับการทำกำไรถือว่าดี ค่าสัมพัทธ์ต่างๆถือว่าดีเนี่ย อี วี ต่อ อี บี ไอ ที ดี เอ อะไรพวกนี้นะครับตัวของ สัดส่วนทั้งหมดเนี่ยมูลค่าสุทธิกิจการต่อรายได้คือเรียกว่าสัดส่วนของ ของค่าการเงินอ่ะมันดีแล้วกันก็คือเรียกว่า พอเอามาเวทคะแนนแล้วเนี่ยอยู่ที่สี่คะแนนถือว่า ใช้ได้เลย นะครับและจริงๆเขาสามารถเปรียบเทียบกับธุรกิจได้ด้วยนะผมเปิดให้ดูแล้วกัน ผมก็ดูนี้ด้วยนะครับว่าอย่างเช่นอันเนี้ย เป็นการเทียบกับแบบหุ้นในอุตสาหกรรมใกล้เคียงกันแล้วกันเนาะอย่างนี้ก็จะเป็นการดูเบื้องต้นเห็นป่ะอย่างอย่าง ยู ดี พี นะครับ ก็คืออย่างแกน Y เนี่ยคือ พี อี ใช่ไหมอย่าง พี อี ของเขาก็ไม่สูงมากนะ พี อี เขาอยู่มันเก้าเท่าเองเห็นป่ะอยู่มันเนี้ยนะครับแล้วก็ส่วนตัวของขนาดก็คือมูลค่าตลาดละกันเทียบกับในในตัวของตลาดเนี้ยตัวของ พี ดี แอล เนี่ยมัน พี อี สูงเนาะ แล้วก็ตัวของขนาดเขาใหญ่เหมือนกันแต่ ยู ดี พี เนี่ยคือเรียกว่า พี อี ต่ำเห็นปะ แล้วก็ตัวของ รายได้ที่คาดการณ์เนี่ยอาจจะไม่เยอะมากแล้วกันก็คือแต่ว่าตัวของ sizing เขาค่อนข้างใหญ่นะเทียบกับตัวในตลาดที่ผ่านมาแล้วกันทุกคนผมมองว่า อย่างผมถือว่าค่อนข้างชอบแล้วกันถือว่าค่อนข้างชอบกับตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จริงๆมันดูได้มากกว่านี้เนาะแต่ว่ายังไงเพื่อนๆก็ ลองลองทักบอกแล้วกันว่าอยากให้ดูอะไรให้เนาะผมก็ดูแค่แค่ตัวของผมนั่นแหละนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ สนใจนะครับที่จะสมัครเป็น Investing Pro เนี่ยสามารถที่จะกรอกโค้ดด้านล่างได้เลยนะหรือว่ากดลิงก์ผมก็ได้นะครับก็คือจะมีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะให้กับเพื่อนๆที่สนใจสมัครแล้วกันประมาณสักสองร้อยบาทต่อเดือนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณสองร้อยกว่าบาทไม่ไม่ได้แพงมากนะครับจริงๆเขาจะมีแบบจริงๆมันมีเยอะกว่านี้เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกละกันทุกคนนะมันจะมีทั้งแบบเนี่ยไอเดียการลงทุนคือเราสามารถลอกได้นะทุกคนเราสามารถแอบไปดูแบบ คนระดับโลกลงทุนได้นะครับแล้วก็จะมีตัว Pro Pick Pro Pick เอ ไอ ใช่ปะก็คือเรียกว่าเป็นการเลือกหุ้นโดย เอ ไอ เลือกละกันว่าแบบ สมมุติใครที่เป็นแบบสายเทรดนะสายเทรดสายแบบ เข้าตามเทคนิคอลออกตามเทคนิคอลอ่ะผมมองว่าเนี่ยตอบโจทย์สุดๆเลยเพราะว่าเขาจะคัดเลือกตามเทคนิคอลทุกคนแล้วก็มีการบอกว่าเข้าออกเมื่อไหร่ด้วยนะและอย่างเช่นตัวเนี้ยอย่างไอตัวผมเข้าไปดูให้ก็ได้อ่ะแป๊บนึงนะ ก็คืออย่างตัวของ การลงทุนเซ็ตของเขาอ่ะเขาจะบอกเลยว่าเนี่ย หุ้นที่เขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาคือ โอ อาร์ ป่ะ โอ อาร์ สวัสดิ์ G เอ่อ จี พี เอส ซี ที่เพิ่มเพิ่มเข้ามาใช่ป่ะแล้วก็ผลตอบแทนหนึ่งปีเนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนถือตามเขานะใช้คำว่าถือตามเขาเทรดตามเขาอะเรียกว่าอันนี้ซื้อเรียกว่าให้เพิ่มให้เพิ่มเข้ามาแล้วก็ให้ถอยให้ถอยออกไปอะไรเงี้ยคือมีการเนี่ยมีหุ้นทั้งแบบถือเข้าแล้วคัดออกเห็นป่ะเนี่ยหุ้นคัดออกก็มีเนี่ยตัว Echo บี บี แอล ให้คัดออกเนี่ย ก็คือเรียกว่า เทรดตามเขานี่แหละคือ Pro Pick ก็คือเรียกว่าเป็นการ ดูจาก indicator นะครับดูจากข่าวแล้วก็ดูจากงบดุลทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการรวบรวมมาเป็นหุ้น pick ในตรงนี้นะทุกคนก็ลองดูแล้วกันถ้าเกิดใครที่แบบเป็นโปรแล้วแต่ว่าอย่างผมเนี่ยก็ ยังเล็งๆไว้อยู่เหมือนกันว่าจะสร้างพอร์ตใหม่คืออาจจะทำพอร์ตเดิมซ้ำไม่ได้นะผมมองว่าพอร์ตผมมันค่อนข้างนิ่งแล้วถ้าเกิดว่าจะใช้เนี่ยต้องทำพอร์ตใหม่ขึ้นมาแล้วแหละนะทุกคนนะอ่ะโอเควันนี้ขออนุญาตพาไปดูแค่สามตัวก่อนแล้วกันนะครับว่าจริงๆฟังก์ชันมันเยอะมากมี เอ ไอ ด้วยนะแต่ผมยัง ขอเว้นไว้ก่อนละกันยังไม่รีวิวให้นะครับเดี๋ยวขอทำคลิปแยกต่างหากกันละกันวันนี้นะครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับเรียกว่ามาแชร์ทั้งการลงทุนเลยแล้วก็มาแชร์เครื่องมือที่ผม ใช้อยู่แล้วกันแล้วผมก็เลือกใช้อยู่ในตอนนี้นะครับก็คือตัวของ Investing Pro นะซึ่งผมมองว่า ค่อนข้างที่จะช่วยผมได้เยอะอะเพราะผมมีประเด็นว่า ในทุกเดือนถ้าเกิดใครสังเกตดูผมจะทำซีรีส์เนี้ยช้ามากเลยหรือว่าเพราะอะไรวะ เพราะว่าผมอะไม่รู้จะซื้ออะไรดีเพื่อนก็คือ สมมติว่าผมไม่ได้เปลี่ยนพอร์ตหรอกแต่ผม ต้อง select นะเพราะเงินผมจำกัดใช่ไหมผมต้อง select ผมจะเลือกตัวไหนดีในการที่จะแบบเพิ่มเข้ามาในพอร์ตแบบ สัดส่วนให้มันเยอะขึ้นนะซึ่งผมต้องมานั่งดูราคาด้วยว่ามันราคาแบบ ลงมาเยอะแล้วจริงๆไหมหรือว่ามันเป็นราคาที่อยากจะลงไปต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยเทียบกันในอดีตมันก็ลงมาเยอะแต่ว่า เพราะกำไรมันก็ลดลงเหมือนกันนะมันจะเป็น fair value จริงๆไหมอะไรเงี้ยซึ่งทำให้ผมเสียเวลาเยอะมากนะนะครับแต่ว่าตัว Investing Pro อันเนี้ย เป็นตัวที่ช่วยผมได้เยอะเลยแหละว่าผมควรจะเลือกอันเนี้ยเพราะอะไรเพราะอย่างเช่นบางตัวเนี่ยจะเห็นว่านักวิเคราะห์ก็มองว่า Fair Value มันอยู่สูงกว่านี้เนาะแล้วก็ตัวของ Investing Pro ก็ตอบเหมือนกันว่า Fair Value จริงๆอ่ะมันสูงกว่านี้ในแง่ของตัวตัวเลขที่เขามีเนาะนะครับทำให้ผมแบบเรียกว่า เลือกได้ง่ายเลยในเดือนนี้แล้วก็เดือนต่อไปด้วยนะครับก็ หวังว่านะครับมันจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยเพื่อนๆได้แล้วกันในอนาคตนะฮะแล้วก็ผม ค่อนข้างที่จะแอบเชียร์นะกับมือใหม่ที่กำลังเริ่มต้นอยู่ก็คือใครที่ศึกษาตัวหุ้นอยู่เนี่ยหนังสือก็อ่านไปนะดีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองว่าแบบว่าอ่านหนังสือแล้วก็อยากจะมีเครื่องมือที่มันทุ่นแรงมากกว่านี้ผมมองว่า Investing Pro เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะช่วยแล้วผมก็ใช้ทุกเดือนแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับเรียกว่าสบายผมแล้วแล้วถ้าเกิดใครที่สนใจสมัครนะครับสามารถกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับก็มีส่วนลดอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือสามารถกรอกโค้ดนะครับคำว่า MONEY MHEE ได้เลยนะฮะแต่ว่ากดลิงก์ง่ายกว่านะแกะกดลิงก์ผมไปเลยก็ได้ในการสมัครนะครับเพื่อนๆนะอ่ะโอเคครับยังไงวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับยังไงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับหวังว่าจะเป็น ไอเดียได้เนอะหรือว่าเป็นแนวทางในการลงทุนของเพื่อนได้นะครับยังไงก็ช่วงนี้เองก็ถึงแม้ตัวของเซ็ตจะปรับขึ้นมาแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าเราก็ยังต้องระวังกันต่อไปนะเพราะว่าตัวด้วยการเมืองไทยก็ยังก็ยังไม่ค่อยนิ่งเนอะแล้วก็ตัวของ กระแสของทางสหรัฐเองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวของราคาทองถ้าเกิดใครติดตามข่าวนี่ทอง หกหมื่น แล้วนะครับเรียกว่าขึ้นมาเยอะมากนะฮะก็ยังไงวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด sub ไปกับช่อง MONEY MHEE ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาผมลงคลิปมันจะแจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็เหมือนเดิมทุกคนคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับยังไงเดี๋ยวเรา เจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายทุกคนฮะ